อย่างแรกอาจารย์จะพูดถึงการย้าย การย้ายนี่หมายถึง สวัสดีครับ วันนี้พบกับอาจารย์นะครับในหัวข้อของการย้าย การโอน และก็การสับเปลี่ยนหน้าที่ครับ ในกฎหมายวิธีปฏิบัติราชการนะครับ ระเบียบวิธีปฏิบัติราชการ ตามพรบนะฮะหรือพระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการพลเรือน สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับนักศึกษา จะมีมาตรามาตราหนึ่งครับ ก็คือมาตรา หกสิบสาม ครับ ในมาตรา หกสิบสาม เนี่ยเขาบอกไว้ว่า การย้าย การโอน หรือการเลื่อนข้าราชการพลเรือนสามัญ ไปแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งข้าราชการพลเรือนสามัญในหรือต่างกระทรวง หรือกรมแล้วแต่กรณี ให้เป็นไปตามที่กำหนดในกฎกพแปลว่ากฎกพกำหนดไว้ว่าอย่างไรนะการย้ายการโอนการเลื่อนข้าราชการเนี่ยให้ไปแต่งตั้งในกระทรวงอื่น ในกรมอื่น จะต้องเป็นไปตามระเบียบที่กพเขียนไว้นะเพราะฉะนั้นวันนี้เรามาดูกันว่าจะทำได้อย่างไรบ้าง ถ้าสมมุติว่าวันหนึ่งนักศึกษาได้เป็นข้าราชการเป็นราชการขึ้นมา นักศึกษามีความจำเป็นจะต้องย้ายกลับบ้าน หรือจะต้องโอน หรือจะต้องสับเปลี่ยนตำแหน่งหน้าที่เนี่ยเราจะทำอย่างไรนะฮะเป็นความรู้นะฮะประกอบในการดำรงอาชีพนะฮะในอนาคตนะครับ ดูการย้ายก่อนครับนักศึกษา อย่างแรกอาจารย์จะพูดถึงการย้าย การย้ายนี่หมายถึงการเปลี่ยนไปนะแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งอื่นในสังกัดกรมเดียวกัน แต่อาจจะต่างท้องที่กันก็ได้ อย่างเช่นนายอำเภอครับ นายอำเภอจังหวัด นายอำเภออุบลนะได้รับคำสั่งให้ไปดำรงตำแหน่งนายอำเภอ สีคิ้วฮะเห็นไหมฮะย้ายจากจังหวัดอุบล ไปอยู่จังหวัดนครราชสีมาไปอยู่ที่อำเภอสีคิ้ว อันนี้เขาเรียกว่าการย้ายภายในกรมเดียวกันนะก็คือยังอยู่ในตำแหน่งนายอำเภอเหมือนกัน การย้ายข้าราชการพลเรือนสามัญนะผู้ดำรงตำแหน่ง นะไปแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งอื่นในกรมเดียวกัน ต้องย้ายไปแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งในระดับเดียวกัน สิ่ง ขยายความตรงนี้ก็คือว่าในการย้ายนะครับนักศึกษาเราจะไปลดขั้นเขาไม่ได้ครับ เขาย้ายในตำแหน่งนายอำเภอเขาก็ต้องไปที่ใหม่ก็ต้องเป็นนายอำเภอครับหรือมากกว่านั้น นะ การย้ายข้าราชการพลเรือนสามัญไปแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งในระดับที่ต่ำกว่าเดิมเช่น การย้ายผู้ดำรงตำแหน่งประเภทวิชาการระดับชำนาญการ ไปแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งประเภทวิชาการระดับปฏิบัติการ ทำไม่ได้ เหมือนกับที่อาจารย์ยกตัวอย่างเมื่อครู่นี้ครับย้ายนายอำเภอให้เป็นปลัดอำเภอทำได้ไหมไม่ได้ครับไม่มีใครทำนะต้องได้รับความยินยอมจากข้าราชการพลเรือนสามัญผู้นั้น นะฮะแล้วก็ตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งที่อาจารย์ยกไปก็คือตำแหน่งวิชาการระดับชำนาญการ นักศึกษาจะเห็นได้ว่าระดับชำนาญการเนี่ยมันอยู่สูงกว่าระดับปฏิบัติการครับ เพราะฉะนั้นวันดีคืนดีเขาเคยเป็นนักวิชาการนะในระดับชำนาญการ ย้ายเขาให้ไปดำรงตำแหน่งประเภทวิชาการระดับปฏิบัติการแบบนี้ จากสูงลงมาขั้นต่ำลงอย่างนี้ไม่ได้ครับกฎหมายไม่ทำครับเว้นแต่จะได้รับความยินยอมจากผู้ที่ได้รับผลกระทบผู้ที่ได้รับคำสั่งนั้นนะครับ ดูหัวข้อถัดมาครับหัวข้อนี้ การสั่งให้ข้าราชการพลเรือนสามัญ ประจำส่วนราชการ การสั่งให้ข้าราชการพลเรือนสามัญประจำส่วนราชการต่างๆเป็นเรื่องคล้ายกับการย้ายนะฮะ แต่แตกต่างตรงที่การสั่งให้ข้าราชการไปประจำส่วนราชการต่างๆเนี่ย มันไม่ใช่เป็นการดำรงเป็นการแต่งตั้งให้ไปดำรงตำแหน่งนั้น แต่มันเป็นการสั่งให้พ้นจากตำแหน่งเดิมนะฮะเป็นการชั่วคราวนะและก็ไม่มีหน้าที่ความรับผิดชอบนะซึ่งระเบียบข้าราชการพลเรือน สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เนี่ยก็บอกไว้เลยว่า ในกรณีที่มีความจำเป็น ผู้บังคับบัญชาซึ่งมีอำนาจสั่งบรรจุตามมาตรา ห้าสิบเจ็ด มีอำนาจสั่งข้าราชการพลเรือนสามัญให้ประจำส่วนราชการเป็นการชั่วคราวโดยให้พ้นจากตำแหน่งเดิมได้ตามที่กำหนดในกฎกพ การให้ได้รับเงินเดือนการแต่งตั้งการเลื่อนเงินเดือนการดำเนินงานทางวินัยและการออกจากราชการของข้าราชการพลเรือนสามัญ ผู้นั้นตามวรรคหนึ่งเนี่ยที่อาจารย์กล่าวไปข้างต้น ก็ให้เป็นไปตามกำหนดในกฎกพ จากที่อาจารย์กล่าวมานักศึกษาจะเห็นได้ว่าการสั่งให้ข้าราชการพลเรือนสามัญนะครับประจำส่วนราชการต่างๆไม่ทำให้ขาดจากอัตราเงินเดือนเดิม เคยได้รับเงินเดือนเท่าใดก็ยังได้รับอยู่อย่างนั้นเพียงแต่อาจเข้าไปประจำส่วนราชการนะก็ยังรับ ในส่วนเงินเดือนก็ยังรับอัตราเท่าเดิม จึงไม่ทำให้เงินเดือนนี่มันว่าง แต่งตั้งผู้อื่นให้ดำรงตำแหน่งแทนก็ไม่ได้นะคงทำได้เพียงสั่งให้ผู้อื่นรักษาการในตำแหน่งนั้นได้เท่านั้น ยกตัวอย่างเช่นนักศึกษาจะเคยเห็นตามข่าวในทีวีนะ ถ้า เมื่อมีข้าราชการนะ ที่เป็นข้าราชการพลเรือนสามัญเนี่ยกระทำความผิดเกิดขึ้นนะฮะ สิ่งแรกที่เขาต้องทำคือเขาต้องตรวจสอบทางวินัยก่อน เพราะฉะนั้นการจะทำให้การตรวจสอบวินัยเนี่ยการหาข้อเท็จจริงใดๆเนี่ยจะทำได้อย่างครบถ้วนกระบวนความเนี่ยเราจะต้องย้ายข้าราชการผู้นั้นออกไปก่อน ย้ายออกไปก่อนหมายความว่าย้ายออกจากพื้นที่นั้นๆก่อน อย่างเช่นกรณีนี้ครับสั่งให้ไปอยู่ประจำส่วนราชการต่างๆที่อยู่ในกรมเดียวกันให้ออกจากพื้นที่ตรงนั้นมาพื้นที่ตรงนี้เพื่อที่ว่าคนที่อยู่ในพื้นที่ตรงนี้ครับ จะได้ทำการสอบสวนหาข้อเท็จจริงว่าข้าราชการคนนั้นได้กระทำความผิดทางวินัยอย่างไร นะโดยไม่มีการขัดขวางจากข้าราชการผู้นี้ เพราะถูกย้ายออกไปแล้ว <coughs> แต่อย่าลืมครับการสอบสวนการลงโทษทางวินัยเนี่ย มันเป็นเพียงขั้นตอนภายในของหน่วยงานนั้น ยังไม่ใช่คำพิพากษาของศาลครับเพราะฉะนั้นข้าราชการผู้นี้ที่ถูกย้ายออกไปก็ยังคงตำแหน่งดำรงตำแหน่งเป็นข้าราชการเหมือนเดิมในตำแหน่งเดิมได้รับเงินเดือนเหมือนเดิม นะฮะ ส่วนตรงนี้ล่ะ ตำแหน่งที่ถูกย้ายออกไปแสดงว่าเก้าอี้ตรงนี้ว่างลงครับ หน่วยงานเก่าเนี่ยก็ต้องหาผู้มารักษา การแทน นักศึกษาต้องเข้าใจอย่างนี้นะเพราะว่าเราเคยเห็นข่าวใช่ไหมครับย้ายข้าราชการตำรวจ ซึ่งอาจารย์ยกตัวอย่างนะเพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่าข้าราชการตำรวจไม่ใช่ข้าราชการตามพรบ ระเบียบข้าราชการพลเรือนนะ เพราะตำรวจเขามีระเบียบของเขาแต่อาจารย์จะยกตัวอย่างให้เห็นเหมือนเวลาตำรวจกระทำความผิดคุณครูกระทำความผิด เจ้าที่ข้าราชการอื่นๆกระทำความผิด นักศึกษาเห็นก่อนเลยว่า ผู้บังคับบัญชา ในกระทรวงนั้นๆในสังกัดนั้นก็จะสั่งให้ข้าราชการเหล่านี้น่ะ ออกจากพื้นที่ไปก่อน เราก็จะเกิดคำถามอ้าวไม่ลงโทษเหรอ ทำไมแค่ให้แค่ย้าย อาจารย์กำลังจะบอกว่าการย้ายนั้นเป็นเพียงขั้นตอนทางวินัยครับ แต่ขั้นตอนที่จะเอาเข้าคุก หากกระทำความผิดจริงหากทุจริตในหน้าที่ราชการ ยักยอกทรัพย์หลวง ยักยอกขโมยทรัพย์ ที่เป็นของราชการเนี่ย เขาก็ค่อยมาฟ้องต่อครับ ก็ค่อยไปเป็นเรื่องของศาลครับ ศาลตัดสินฟันโชะเมื่อไหร่นั่นแหละ ถ้าผิดก็ได้ออกจากราชการก็ได้เข้าคุกก็ได้ชดใช้ค่าสินไหมทดแทนได้ใช้ค่าเสียหาย เห็นไหมเพราะฉะนั้นเราแยกเรื่องก่อนนะนักศึกษาก็จะเห็นจะได้ไม่สับสนเวลาเราดูตามหน้าข่าวโทรทัศน์นะครับว่าการย้ายเนี่ยเวลาการให้พ้นออกจากตำแหน่งย้ายไปนู่นไปนี่เนี่ย มันไม่ใช่กรณีที่เป็นคำพิพากษาของศาลที่จะมีผลกระทบต่อสิทธิหน้าที่ของคนนั้นๆนะครับคนละเรื่องกัน เพราะฉะนั้นเวลาเขาย้ายข้าราชการตำรวจย้ายอะไรเดี๋ยวเขาไปลงโทษกันเองพอลงโทษเสร็จเดี๋ยวเขาไปฟ้องศาลต่อ อ่ะต่อมาเรามาดูเรื่องการโอนบ้าง การโอนเนี่ยเป็นการให้ข้าราชการเปลี่ยน ไปดำรงตำแหน่งหน้าที่อื่น ในต่างกรม การย้ายเป็นเรื่องในกรมเดียวกัน การโอนเนี่ยแสดงว่าจากกรมกรม A เนี่ยจะไปกรม B เนี่ย นะแต่กรมเนี่ยมันจะอยู่ในกระทรวงใช่ไหมกระทรวงใหญ่กว่ากรมใช่ไหมครับกระทรวงทบวงกรม แต่ถ้าบวงเนี่ยปัจจุบันไม่มีแล้ว เพราะฉะนั้นก็จะมีกระทรวงในกระทรวงก็จะมีกรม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  กรมนู่นกรมนี่กรมนั่นเต็มไปหมดเลยซึ่งการโอนเนี่ยมันจะเกิดขึ้นในระหว่างกรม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  ย้ายจากกรม A มากรม B ย้ายจากกรม B มาเอ่อโอนย้ายจากกรม A มากรม B โอนย้ายจากกรม B มากรม C แต่ทั้งหมดนี้อยู่ภายใต้กระทรวงเดียวกันอันนี้คือการโอนครับ ตัวอย่างที่จะถือว่าเป็นการโอนก็อย่างเช่น ข้าราชการกรม A ครับ ได้รับการโอนไปบรรจุแต่งตั้งเป็นข้าราชการกรม B ที่อาจารย์ยกหรือข้าราชการส่วนจังหวัดครับ ได้รับการโอนไปบรรจุแต่งตั้งเป็นข้าราชการกรมการปกครอง หรือข้าราชการกรมการปกครองครับ ได้รับการโอนไปบรรจุแต่งตั้งเป็นข้าราชการมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เป็นต้น ทีนี้เรามาดูการโอนข้าราชการพลเรือนสามัญบ้าง การโอนข้าราชการพลเรือนสามัญเนี่ยให้ไปแต่งตั้งให้ไปดำรงตำแหน่งข้าราชการพลเรือนสามัญในต่างกระทรวง ในต่างกรม อาจทำได้เหมือนกัน แต่การจะทำเช่นนี้นะต้องให้ผู้มีอำนาจที่มีอำนาจสั่งบรรจุตามมาตราห้าสิบเจ็ด ของพรบนะระเบียบ ข้าราชการพลเรือน สามัญเนี่ย ต้องตกลงยินยอมในการโอนนั้นโดยแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งประเภทเดียวกัน ในระดับที่ไม่สูงกว่าเดิมและก็รับเงินเดือนไม่สูงกว่าเดิมอ่ะอันนี้เขาเรียกว่าการที่เราอยากจะย้ายข้ามกระทรวงก็ทำได้นะครับแต่ต้องอาศัยอำนาจตามพรบ ระเบียบข้าราชการพลเรือนสองห้าห้าหนึ่งมาตราห้าสิบเจ็ดนะครับ ดูต่อครับ การโอนเจ้าหน้าที่ของรัฐ ผู้ที่ไม่ได้เป็นข้าราชการพลเรือนสามัญ อ่ะในกรณีนี้กฎหมายบอกว่าการโอนพนักงานส่วนท้องถิ่น การโอนข้าราชการที่ไม่ใช่ข้าราชการพลเรือนตามพรบ ข้าราชการพลเรือนสองห้าห้าหนึ่งนี้ แล้วก็ไม่ใช่ข้าราชการการเมืองเนี่ย การโอนเจ้าหน้าที่ของหน่วยงานอื่นของรัฐที่กพกำหนด ให้มาบรรจุเป็นข้าราชการพลเรือนสามัญ ตลอดจนจะแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งประเภทใดสายงานใดระดับใด ให้ได้รับเงินเดือนเท่าใด ให้กระทำการตามหลักเกณฑ์ที่กพกำหนดกพก็บอกว่า จากบทบัญญัตินะข้างต้นที่อาจารย์พูดไป บุคคลที่อยู่ในข่ายที่จะโอนมาเป็นข้าราชการพลเรือนสามัญได้ ได้แก่ พนักงานส่วนท้องถิ่น ข้าราชการทหาร ข้าราชการตำรวจ ข้าราชการครู หรือข้าราชการพลเรือนในมหาวิทยาลัย ข้าราชการตุลาการ ข้าราชการอัยการ ข้าราชการรัฐสภาเป็นต้น บุคคลเหล่านี้ครับ วันดีคืนดีอยากจะมาเป็น ข้าราชการพลเรือน ก็สามารถย้ายมาได้ โดยทำตามวิธีการที่กพกำหนด นะครับ แต่การโอนย้ายมานะครับ บุคคลที่อาจารย์กล่าวไปข้างต้นนะในอาชีพดังกล่าวเนี่ยในการที่จะย้ายมาเนี่ยกฎหมายบอกไว้เลยว่า ให้ได้รับเงินเดือนนะฮะ ให้ดำรงตำแหน่ง ในเรื่องของสายงาน ในเรื่องของระดับเนี่ยให้เป็นไปตามกฎเกณฑ์ที่กพกำหนดครับ นะเพราะฉะนั้นเขาจะมีฐาน อ่ะ สุดท้ายครับ การสับเปลี่ยนหน้าที่ การสับเปลี่ยนหน้าที่เนี่ยมันหมายถึงการมอบหมายเป็นหนังสือครับ ให้ข้าราชการหมุนเวียนกันไปปฏิบัติหน้าที่ฮะ พูดง่ายก็คือการสลับกันทำหน้าที่ ภายในกรมเดียวกัน นะโดยไม่ต้องเปลี่ยนตำแหน่ง ยกตัวอย่างเช่น การที่ผู้ว่าราชการจังหวัดครับ ไปดำรงตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดอีกจังหวัดหนึ่ง ยกตัวอย่างผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลไปดำรงตำแหน่งเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด มาดำรงตำแหน่งเป็นผู้ว่าราชการจังหวัด อะไรดีศรีสะเกษ อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าการสับเปลี่ยนหน้าที่ โดยก็จะมีพรบระเบียบข้าราชการพลเรือนสองห้าห้าหนึ่งก็บอกไว้ว่า ข้าราชการพลเรือนสามัญผู้ที่ดำรงตำแหน่งประเภทบริหารนะประเภทบริหาร ผู้ใดปฏิบัติหน้าที่เดียวกันติดต่อกันมาเป็นเวลาสี่ปีครับ ให้ผู้บังคับบัญชาซึ่งมีอำนาจบรรจุแต่งตั้งเนี่ยตามมาตราไหนที่อาจารย์พูดบ่อยๆมาตราห้าสิบเจ็ดนะ ดำเนินการให้มีการสับเปลี่ยนหน้าที่ย้ายหรือโอนไปปฏิบัติหน้าที่อื่นเว้นแต่มีความจำเป็นเพื่อประโยชน์ของทางราชการจะขออนุมัติ คณะรัฐมนตรีให้คงอยู่ ปฏิบัติหน้าที่เดิมต่อไปเป็นระยะเวลาไม่เกินสองปีก็ได้ ตามหลักเกณฑ์ที่กพกำหนด นักศึกษาจะเห็นได้ว่า ในความเป็นจริง เราลองมองภาพของจังหวัดที่นักศึกษาอยู่ดูครับ ผู้ว่าราชการจังหวัดเมื่อครบสี่ปีเขาก็ต้องย้ายครับเปลี่ยนกันไปเรื่อยๆครับ แต่คนไหนอยากอยู่ห้าปีหกปีก็ขอได้ไงก็ตอนท้ายที่อาจารย์บอกว่า ขอขยายได้ โดยอ้างความจำเป็นอ้างประโยชน์ของทางราชการขอให้ครม.อนุมัติให้หน่อย ขยายได้แต่ไม่เกินสองปี เป็นไปตามพรบระเบียบข้าราชการพลเรือน สิ่งที่เราเรียนกันมาเนี่ยเป็นเรื่องของการย้าย การโอน การสับเปลี่ยนการปฏิบัติหน้าที่นะฮะ อาจารย์ก็อธิบายให้นักศึกษาฟัง